สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันการดักฟังเสียงของ GPS ที่รองรับคลื่น 4G นะครับ GPS ที่รองรับคลื่น 4G นะครับ มันจะไม่ใช้คลื่นเสียงเดียวกันกับ GPS ที่รองรับคลื่น 2G โดยคลื่น 4G นะครับ มันจะส่งสัญญาณเสียงผ่านคลื่นที่เรียกว่า VoLTE 4G นะครับ ซึ่งผมจะเรียกว่า Voice 4G นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับ การดักฟังเสียงของ GPS ที่รองรับคลื่น 4G นะครับ ซิมจะต้องมีการเปิด Voice 4G ก่อนนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อ GPS พร้อมซิมไปนะครับ ลูกค้าจะได้ซิมนะครับ ที่เรียกว่าซิม IoT นะครับ ซิม IoT แบบนี้นะครับ จะไม่สามารถเปิด Voice 4G ได้นะครับ เน้นสำหรับการติดตามตำแหน่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเอาซิมแบบนี้นะครับใส่ในตัว GPS นะครับ แล้วโทรเข้าเพื่อฟังเสียงจาก GPS นะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าซิมตัวนี้ไม่ได้เปิด Voice 4G นะครับ มันออกแบบมานะครับสำหรับการใช้งาน GPS ในฟังก์ชันการติดตามนะครับ สามารถติดตามได้แบบเรียลไทม์นะครับ แต่ว่าไม่สามารถส่งสัญญาณเสียงจาก GPS นะครับ มายังโทรศัพท์ของเราได้นะครับ ซิมแบบนี้นะครับ เป็นซิมที่เปิด Voice 4G เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งของค่าย True นะครับ แล้วก็ของค่าย AIS นะครับ ซิมที่เปิด Voice 4G แล้วนะครับ เวลาเราเอาใส่เข้าไปที่ GPS นะครับ แล้วตั้งค่าเบอร์โทรนะครับ ที่จะใช้ในการดักฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้เบอร์โทรที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โทรเข้าไปยังเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ GPS จะรับสายและทำให้เราสามารถได้ยินเสียงรอบๆตัว GPS นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีซิมอีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นซิมเติมเงินนะครับ ซึ่งจะมีทั้งของค่าย True ของค่าย AIS นะครับ ซิมประเภทนี้นะครับสามารถดักฟังเสียงได้เช่นกันนะครับ แต่ซิมแบบนี้นะครับมันจะยังไม่ได้เปิด Voice 4G นะครับ เราต้องให้ทางผู้ให้บริการนะครับ เปิด Voice 4G ให้เราก่อนนะครับ ถ้าเราเปิด Voice 4G เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาซิมเนี้ยนะครับมาใส่ใน GPS นะครับ แล้วตั้งค่าเบอร์โทรนะครับที่จะใช้ดักฟังนะครับ โทรเข้าไปยัง GPS GPS ก็จะรับสายและได้ยินเสียงรอบๆตัว GPS วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะให้ GPS นะครับสามารถดักฟังเสียงได้นะครับสำหรับการตั้งค่าให้ GPS สามารถดักฟังเสียงได้นะครับ ผมจะทำตามวิธีการในนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ข้อ 1 นะครับ เราต้องมั่นใจก่อนนะว่า GPS ออนไลน์นะครับ แสดงตำแหน่งในแอปพลิเคชันได้อย่างถูกต้อง ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องมีการใส่ซิมที่ตัว GPS แล้วนะครับ แล้วก็ GPS ชี้ตำแหน่งได้อย่างแม่นยำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ GPS ตัวนี้นะครับในการตั้งค่านะครับ ซึ่งการตั้งค่าของ GPS ที่เป็น 4G นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการดักฟังเสียงนะครับ การตั้งค่าจะเหมือนกันนะครับ โดยผมจะใช้ซิมของ AIS นะครับ เบอร์นี้นะครับ ในการใส่ที่ตัว GPS นะครับ แล้วก็จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เป็นเบอร์ในการใช้ดักฟังเสียงนะครับ เริ่มจากใส่ซิมในตัว GPS ก่อนนะครับ พอใส่ SIM เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดสวิตช์ครับเปิด ตอนนี้นะครับไฟสีฟ้ากับสีส้มตัวนี้ติดค้างแล้วนะครับ เป็นสัญญาณบอกว่าตอนนี้ GPS นะครับจับสัญญาณได้แล้วนะครับ เราก็ไปดูที่แอปพลิเคชันนะครับ GPS ตัวนี้นะครับ เป็น GPS ที่มีชื่อลงท้ายด้วย 6498 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น GPS ลงท้ายด้วย 6498 นะครับ ถ้าอ้างอิงตามขั้นตอนที่ 1 นะครับ ต้องมั่นใจก่อนว่า GPS ออนไลน์แสดงตำแหน่งในแอปพลิเคชันได้อย่างถูกต้องนะครับ ตอนนี้ก็คือ GPS ออนไลน์นะครับ ตำแหน่งก็ถูกต้องนะครับ เป็นตำแหน่งที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ก็คือเราต้องทราบเบอร์โทรใน GPS และเบอร์โทรส่วนตัวที่จะใช้โทรไปดักฟังเสียงนะครับ เบอร์โทรใน GPS นะครับ เบอร์โทรใน GPS คือเบอร์นี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ ส่วนเบอร์โทรที่เราจะใช้ดักฟังเสียงคือเบอร์โทรของเครื่องนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือให้พิมพ์ข้อความ 101 สี่เหลี่ยม แล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวอันดับ 1 เบอร์โทรส่วนตัวอันดับ 1 ก็คือเบอร์โทรที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ เบอร์โทรส่วนตัวคือเบอร์โทรที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ เราสามารถตั้งเบอร์โทรที่จะใช้ฟังเสียงได้ 3 เบอร์นะครับ วิธีการนะครับเราจะส่ง SMS นะครับด้วยข้อความ 101 สี่เหลี่ยม แล้วก็เบอร์โทรส่วนตัว โดยการส่งข้อความเป็น SMS นะครับ ซึ่งโทรศัพท์ทุกเครื่องสามารถส่ง SMS ได้อย่างแน่นอนนะครับ วิธีการส่ง SMS นะครับอย่างโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ การส่ง SMS ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็แตะที่ข้อความนะครับ พอแตะที่ข้อความแล้วเราจะส่ง SMS เราก็แตะที่นี่ครับ ทีนี้จะส่งถึงเบอร์ไหนนะครับ เราก็ต้องส่งไปยังเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ เบอร์โทรใน GPS คือเบอร์ AIS เบอร์นี้นะครับ เบอร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่เบอร์เข้าไปครับ นั่นก็คือเบอร์นี้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ อยู่ใน GPS เครื่องนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความครับ ข้อความก็คือ 101 นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ และเบอร์โทรที่เราต้องการจะโทรไปเพื่อดักฟังเสียงนะครับ โดยผมจะใช้เบอร์โทรที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ เป็นเบอร์โทรสำหรับการดักฟังเสียงนะครับ เบอร์โทรที่อยู่ในเครื่องนี้ก็คือเบอร์ นี่นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ แล้วปิดด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งข้อความ SMS นะครับ ส่งครับ ตอนนี้ส่งไปแล้วนะครับ ถ้าส่งไปแล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่าโอเคตอบกลับมานะครับ แต่ทีนี้จะเรียนแจ้งว่าจะมีบางกรณีนะครับ ที่เราส่ง SMS เข้าไปแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีข้อความโอเคกลับมาเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเรามั่นใจนะครับว่า GPS เราออนไลน์แล้วนะครับ ตรวจสอบตำแหน่งอะไรต่างๆ ชัดเจนแม่นยำนะครับ แล้วก็ SIM ที่อยู่ใน GPS นะครับ เปิด Voice 4G เรียบร้อยแล้วนะครับ และไม่มีข้อความตอบกลับนะครับ เรามั่นใจได้นะครับว่า GPS ได้รับคำสั่งแล้วนะครับ โดยเราสามารถทดสอบได้นะครับ โดยการโทรเข้าไปยังเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS แล้วดูว่า GPS จะรับสายหรือไม่นะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบนะครับว่าเบอร์โทรที่ผมเซตไว้นะครับ ถ้าโทรเข้าไปยังเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ GPS จะรับสายหรือไม่นะครับ ก็คือโทรออกธรรมดานะครับ โทรไปยังเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโทรออกครับ เนื่องจากโทรศัพท์นี้เป็น2ซิมนะครับ SIM ที่ผมใช้ดักฟังเสียงคือ SIM 2นะครับ เปิดเสียงนะครับ ทีนี้โทรออกแล้วนะครับ ตอนนี้ GPS รับสายละ GPS กับเสียงเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน มันก็เลยสะท้อนไปมานะครับ เสียงมันเลยไม่ชัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอา GPS ตัวเนี้ยไปไว้ในรถนะครับ แล้วเราโทรเข้านะครับ เราก็จะได้ยินเสียงคนคุยกันในรถนะครับ GPS นะครับ มันจะรับสายแต่เฉพาะเบอร์โทรที่เราเซตไว้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ที่เราไม่เซตไว้แล้วโทรไปยังเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ GPS มันจะตัดสายนะครับ หรือว่าไม่รับสายนะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ มี2ซิมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อีกซิมหนึ่งโทรเข้าไปยังเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ ก็คือเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS คือเบอร์นี้นะครับ แล้วผมจะโทรออกนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งซิม2นะครับ เป็นเบอร์โทรที่ใช้ดักฟังนะครับ SIM 1นะครับ เป็นเบอร์โทรที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ เราก็กด SIM 1ครับ แล้วกดโทรออกครับ โทรแล้วนะครับ อันนี้คือเบอร์โทร SIM ที่1นะครับ ไม่ได้ตั้งค่าในการดักฟังเสียงนะครับ GPS มันก็เลยไม่สามารถฟังเสียงที่อยู่ใน GPS ได้นะครับ อันนี้เราทำมาถึงขั้นตอนที่ 4 ก็คือทดสอบโทรดักฟังเสียงนะครับ เมื่อกี้ก็คือเราโทรไป GPS ก็รับสายนะครับ ในส่วนของข้อ 5 นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มเบอร์ที่สามารถดักฟังเสียงได้นะครับ เราสามารถเพิ่มได้ 3 เบอร์นะครับ เมื่อกี้เบอร์แรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มเบอร์อันดับที่ 2 นะครับ ก็ส่งคำสั่ง format ก็คือ 102 นะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็เบอร์โทรอันดับที่2นะครับ แล้วปิดด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือเบอร์อันดับที่ 2 แล้วถ้าเบอร์อันดับที่3นะครับ ก็เป็น 103 นะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็เบอร์โทรอันดับที่3นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีแค่ 3 เบอร์นะครับ ที่สามารถโทรเข้าไปในตัว GPS แล้วดักฟังเสียงได้นะครับ ถ้าไม่ใช่เบอร์ที่ตั้งค่าไว้นะครับ มันก็จะไม่สามารถดักฟังเสียงได้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเรานะครับต้องการเปลี่ยนเบอร์นะครับ ก็ไม่ยากครับก็คือส่งคำสั่งทับไปเลยนะครับ GPS มันจะจำเบอร์ล่าสุดที่ส่งคำสั่งไป ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองดูนะครับ ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ แต่ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ ว่า SIM ที่สามารถดักฟังเสียงได้นะครับ จะต้องเป็น SIM ที่เปิด Voice 4G เท่านั้นนะครับ เพราะว่า GPS ตัวนี้เป็น GPS 4G นะครับ ส่งสัญญาณเสียงผ่านคลื่น 4G นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ SIM ที่ไปพร้อมกับ GPS SIM IoT แบบนี้นะครับ มันไม่สามารถเปิด Voice 4G ได้นะครับ มันสามารถติดตามตำแหน่งได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับให้ GPS ตัวนี้ดักฟังเสียงได้นะครับ ผมก็จะแนะนำเป็น SIM ที่เปิด Voice 4G แล้วนะครับ อย่าง SIM ตัวนี้นะครับ หรือว่า SIM ตัวนี้นะครับ เปิด Voice 4G เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมี SIM อยู่แล้วนะครับ เป็น SIM เติมเงินของ True ของ AIS หรือว่า SIM ที่บ้านนะครับ แล้ว GPS จับสัญญาณได้ต้องการที่จะให้สามารถดักฟังเสียงได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องติดต่อ call center เพื่อเปิด Voice 4G ก่อนนะครับ พอเปิด Voice 4G แล้วเอา SIM ใส่ GPS นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามที่ผมแนะนำตามวิธีการนี้นะครับ